สวัสดีค่ะ Unbox ในวันนี้โบสั่งอะไรเอ่ย ภาวินี Nuts Butter เนยถั่วนั่นเองค่ะ วันนี้โบเลือกเป็น Almond Butter นะคะ ไม่เคยกินมาก่อนเลยปกติกินแต่ peanut หรือว่าเป็นถั่วลิสงเนาะ Spread nut butter not hate นอ nice meaning นะคะ ความหมายดีมาก ในภาษาอังกฤษนะคะ เวลาที่เราปาดเนยปาดแยมค่ะ เราจะใช้คำว่า spread นอกจากนี้ยังเป็นคำกริยาที่แปลว่าการกระจายเผยแพร่ออกไป เขาก็เลยใช้คำนี้มาเล่นคำได้อย่างน่ารักมากเลยว่า ให้เราเนี่ยทาเนยถั่วดีกว่าที่เราจะมากระจายความเกลียดชังให้แก่กันค่ะ เก๋ๆเนาะ ฝาด้านในนะคะ ทางขวามือก็จะบอกวิธีการเก็บรักษาค่ะ และโบชอบอันนึงมากเลยด้านล่างสุดเขียนว่าให้เราเก็บโดยการคว่ำขวดลงนะคะ น่าจะให้น้ำมันจากถั่วเนี่ยมันผสมกับเนื้อถั่วได้เป็นอย่างดีค่ะ ใช่ไหมเนาะถ้าใครรู้สาเหตุจริงๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เปิดมาก็เจอโปสการ์ดค่ะ ถ่ายรูปน่ารักสวยๆเลย แล้วเขาก็ บรรจุมาแล้วมีที่กันกระแทกเป็นกระดาษนะคะ นี่มาแล้วเนยถั่วอัลมอนด์ที่เราสั่งมาค่ะ เขาก็จะบอกว่าด้านบนอาจจะมีไขมัน ซึ่งเป็นไขมันของถั่วนะคะ ก่อนกินเนี่ยเราก็จะต้องคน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 ค่ะ ให้เนื้อมันเข้ากันเนาะเดี๋ยวเรามา แกะดูเนื้อด้านในกันเลยค่ะ โอ้ดูเข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ย พร้อมจะกินแล้วก็ทำตามที่เขาบอกค่ะ คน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 ให้เข้ากันก่อน เนื้อแน่นมาก อยากจะกินเข้าไปทั้งช้อนนี้เลยค่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวเรามากินกับขนมปังโฮลวีตกันนะคะวันนี้ อัลมอนด์เป็นถั่วที่มีคุณประโยชน์สูงมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีโปรตีนแล้วก็ไขมันที่ดีค่ะ เป็นอาหารว่างเพื่อสุขภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ โหดูสิมันแน่นจนมันไม่ได้แบบไหลเหลวลงมาจากช้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาทำแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่า spread almond butter on bread นะคะ โอ้แต่แล้ว น่ากินไหมคะ สีมันจะคล้ายๆช็อกโกแลตเนาะ แต่ว่าเป็นถั่วล้วนๆเลยค่ะ อันนี้คือถั่วอัลมอนด์ 100% เลยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่เกลือ แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียด้วยค่ะ จึงเป็นรสธรรมชาติของถั่วอัลมอนด์ค่ะ จะไม่ได้หวานมันเค็มเหมือนกับเนยถั่วที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะดีที่เราจะไม่ได้รับโซเดียมหรือว่าน้ำตาลมากเกินไปค่ะ อร่อยแล้วดีแบบนี้ กินจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยค่ะ ฝากติดตามสารพัดสิ่งที่ดีต่อตัวแล้วก็หัวใจที่โบอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ทุกช่องทางของ Shanti Bo Yoga เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ค่ะ